สวัสดีครับ วันนี้มาขายคันเบ็ด ul นะครับผมเป็นคันตกปลาเกตคันตกสปิว เป็นคันตกกุ้งที่ถามกันเข้ามาเยอะมาก ใช้ดีมากๆนะครับสำหรับ สอง รุ่นนี้ ก็จะเป็นด้ามก๊อกเคลือบครับ มีให้เลือก สอง แบบนะครับผม ราคาเบาๆส่งฟรีเลยยาว ห้าจุดหก ฟุตนะครับ คัน weight ul นะครับ weight นะครับประมาณ สามขีดแปด นะครับ เป็น weight เหมาะๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้ามสีรุ้งนะครับ ด้ามพุดเดิ้ลนี่ครับ ท่อนโคนจะเป็นสีรุ้งทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ รีซีทก็สวยๆอย่างนี้เลยเป็นทรงพุดเดิ้ลก็อย่างด้ามนวมลายไม้มาเริ่มที่คันนี้กันก่อนแล้วกันครับ ด้ามไม้ก๊อกนะครับผมเคลือบมาแล้วตัวเนี้ยจะแค่ สามร้อยสามสิบ บาท แต่มันคุ้มตรงส่งฟรีด้วยนะครับผมท่อนปลายก็อ่อนๆเลยครับ เป็นเคไกด์แล้วก็เป็น solid ตันนะครับ เหนียวมากๆ แล้วก็ปลายเล็กเรียว แล้วก็ขา guide tip top เป็นขาด้านด้านในนะครับ กันสายเอ็นพัน อันนี้ก็จะเป็นด้ามทรงพุดเดิ้ลครับ เหมือนกันครับ วางเคไกด์นะครับ แล้วก็ไกด์ตัวนี้เป็นเซรามิกสีรุ้งด้วยนะครับผม อ่า รับรองว่าสายวิ่งลื่นๆแน่นอนครับ นี่ครับ เป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับสำหรับตัวแรก ส่วนท่อนปลายเนี่ยก็จะเป็น solid ตันเหมือนกันครับ นี่ครับ ออกแบบมาดีมากครับ นี่ครับ ส่งฟรีนะครับ แล้วก็การ action อะไรแบบนี้ครับ เป็น ul หมดเลย ก็จะเป็นอ่อนๆเรียวๆ เวลากุ้งจับปลากินนะครับ อ่านง่ายมากนะครับ หรือจะเอาไปตีเหยื่อเบาปลากระสูบได้หมดนะครับผม ยาว ห้าจุดหก ฟุตนะครับ คันด้ามนวมลายไม้แค่ สามร้อยสามสิบ บาท คุ้มตรงส่งฟรีนะครับผมกดสั่งซื้อที่หน้าคลิปได้เลย หรือคันสีรุ้งด้ามทรงพุดเดิ้ลเนี่ยจะแค่ สี่ร้อยสามสิบ บาท ส่งฟรีอีกเช่นกันครับ คุ้มค่าแน่นอน คือสั่งที่นี่จะสบายใจได้อย่างหนึ่งคือเราเช็คของให้ก่อนส่ง แล้วก็ตรงปกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมากลัวไม่ตรงปกนะครับ ตามเรื่องง่ายเนี่ยครับ ดูครับ action หวานหวานเจี๊ยบๆเลยครับผมแบบว่า sense คันดีมากๆเลยครับ เด้งๆ แล้วก็ท่อนปลายเป็น solid ด้วยนะครับ เหนียว อ่ะ อย่างนี้ผมก็ test action ของด้ามทรงพุดเดิ้ลให้ดูต่อเลย เนี่ยครับ เด้งๆปลายอาจจะเล็กเรียวนะครับ ส่งเหยื่อดีดๆแน่นอนนะครับ เหยื่อเบา หรือว่าจะไปตกกุ้งตกอะไรนะครับ อ่านปลายได้เลยนะครับ เรียวๆเฉียบๆนะครับสำหรับคันนี้